ต่อไปนะครับผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี และก็คณะผู้ตรวจราชการกระทรวงเขต 5 นะครับได้ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และก็พื้นที่จังหวัดยะลาครับ
นพพรบุญแก้วผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 7 พร้อมคณะผู้ตรวจกระทรวงเดินทางมายังในพื้นที่ของจังหวัดยะลา โดยมีนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ได้ให้การต้อนรับที่ห้องฉลองเมืองศาลากลางจังหวัดยะลาในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ โดยทางคณะได้ร่วมหารือข้าราชการตรวจติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ประเด็นมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อย ตามนโยบายรัฐบาลมาตรการตามแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบ การตรวจติดตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล การเสริมสร้างขีดความสามารถให้กับพี่น้องประชาชนสร้างรายได้ ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยว การขยายโอกาสการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ การสร้างคุณภาพชีวิต การแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงทาง ภูมิอากาศรวมไปถึงการพัฒนาเมืองสู่สังคมคาร์บอนต่ำอีกด้วยค่ะ ติดตามและตรวจสอบการประเมินผลการดำเนินงานการปฏิบัติราชการประจำปี รวมทั้งการบริหารงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ค่ะ